ตลอด สิบ ปีนะครับที่ผมทำงานในวงการศิลปะมา มันมีความเชื่ออยู่ชุดหนึ่งครับที่ผมต้องต่อสู้กับมันมาตลอดนะครับ นั่นก็คือความเชื่อที่ว่าศิลปะเป็นเรื่องของคนรวย คนมีการศึกษาสูงเท่านั้นที่จะเข้าใจศิลปะ หรือแม้แต่ความเชื่อที่ว่าคนที่หาเช้ากินค่ำอะครับ ไม่เข้าใจหรอกครับว่าศิลปะมีประโยชน์กับเขายังไง ผมเชื่อว่าหลายคนที่ฟังผมอยู่ตอนนี้ก็คงมีความคิดแบบนี้อยู่บ้าง ช่วยใครที่มีความคิดแบบนี้ช่วยยกมือเอาไว้ในใจนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง แล้วเรามาพิจารณาตรวจสอบความคิดชุดนี้ไปด้วยกันอีกครั้งนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ครับ เป็นปีที่สงครามโลกครั้งที่สองจบลงครับ ก็ตอนนั้นโลกก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวจากแล้วก็ผลกระทบจากไฟสงคราม ผู้คนมากมายครับสูญเสียครอบครัวที่อยู่อาศัย ทั่วทั้งโลกก็วุ่นวายอยู่กับการฟื้นฟูทางสังคมแล้วก็เศรษฐกิจ แต่ว่าที่เมืองเอดินบะระ เมืองเล็กๆทางตอนใต้ของประเทศสกอตแลนด์ ที่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับบทบาทในโลกใบนี้มากนัก มีคนกลุ่มหนึ่งครับ ที่เขาคิดต่าง แทนที่เขาจะมองเรื่องพื้นฐานเหมือนที่คนอื่นๆมอง เขากลับมีความตั้งใจที่จะสร้างโครงการที่จะทำให้หัวใจของมนุษยชาติเบ่งบานอีกครั้งหนึ่งด้วยศิลปะ สองปีต่อมาครับ Edinburgh International Festival เกิดขึ้นครับ เทศกาลนี้เปลี่ยนโฉมเมืองนี้ไปอย่างตลอดกาล ในปัจจุบัน เอดินบะระเป็นเมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้มาเยี่ยมชมเทศกาลในเมืองนี้ปีละ ห้า ล้านคนครับ แล้วก็ทำให้เมืองเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตทางสังคมและเศรษฐกิจอย่างมหาศาล กลายเป็นแบบอย่างของเมืองสร้างสรรค์ไปแล้วทั่วโลก แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมตั้งคำถามตลอดเวลาว่าทำไมเมืองอย่างเอดินบะระถึงประสบความสำเร็จได้ยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ในขณะที่เมืองสร้างสรรค์อื่นๆ ทั่วโลกต่างเสื่อมสลายเสื่อมเสียชื่อเสียงไปตามกาลเวลาผู้คนค่อยๆเลือนไป จนมาในปี สองพันสิบเก้า ครับ ผมได้มีโอกาสได้ทุนก้อนหนึ่งครับ ไปศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการใช้ศิลปะในการพัฒนาภูมิภาค ในเทศกาลชื่อเซโตจิเทนาเล่ครับ เซโตจิเทนาเล่เป็นเทศกาลศิลปะที่จัดขึ้นบนพื้นที่ สิบสอง เกาะกับอีก สอง ท่าเรือ มีงานศิลปะอยู่ในเทศกาลมากกว่า สองร้อย ชิ้นครับ เป็นเทศกาลศิลปะที่ใหญ่ขนาดที่คุณไม่สามารถจะไปเที่ยวเทศกาลนี้ได้ภายในเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ แต่ว่าพื้นที่คาบสมุทรเซโตอุจิเนี่ยครับ ในอดีตเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ที่มีประชากรที่มีอายุเฉลี่ย หกสิบ ปีขึ้นไปครับ แล้วก็บางเกาะเหลือประชากรอยู่เพียงแค่ ห้า คนเท่านั้นเอง ทำให้ทั้งโรงเรียนแล้วก็กิจการต่างๆในเกาะครับทยอยปิดตัวลงไปอย่าง ด้วยความจำเป็น แต่การเกิดขึ้นของเทศกาลเซตูจิเทียนาเล่ครับ ทำให้มีนักท่องเที่ยวกลับมาเยี่ยมชมคาบสมุทรนี้อีกครั้งหนึ่งในแต่ละครั้งที่จัดงานมากถึงหนึ่งล้านคนนะครับสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจสูงถึง สิบสี่ เท่าของเงินลงทุน จนสื่ออย่าง National Geographic ต้องยกย่องให้เป็นเทศกาลศิลปะแห่งหนึ่งที่คุณควรจะไปเยี่ยมชมสักครั้งในชีวิต แต่ถ้าเราเอาเรื่องนี้ครับไปถามกับคนที่มีบทบาทในการพัฒนาเทศกาล เอ่อ อย่างทีมที่จัดงานเนี่ยเขาจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาภูมิใจหรอกครับ สิ่งที่เขาภูมิใจก็คือการสร้างรอยยิ้มให้กลับมาอย่างผู้คนบนเกาะอีกครั้งหนึ่ง โดยการที่มันมีการแต่งงานเกิดขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศน่ารักน่ารักอย่างนี้แหละครับ ผมก็ มาตั้งคำถามดูว่าผมจะสามารถสร้างสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยได้ไหม จนผมได้มีโอกาสครับมาพบกับ เมืองเมืองหนึ่งชื่ออำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย โดยคำเชิญชวนของน้องศิลปินคนหนึ่งที่ผมพบที่ประเทศญี่ปุ่นครับ เขามีความฝันว่าเขาอยากจะกลับมาใช้ชีวิต ศิลปินที่บ้านเกิดเมืองนอนของเขา โดยการทำงานศิลปะ ถ้าพูดถึงเมืองด่านซ้ายครับ ผมเชื่อว่าทุกคนหลายๆคนคงรู้จักเทศกาลการละเล่นผีตาโขนเป็นอย่างดี เทศกาลนี้ดึงดูดนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งแสน คนให้มาเยี่ยมชมอำเภอเล็กๆแห่งนี้ในทุกๆปี จนทำให้ชื่อของอำเภอด่านซ้ายเนี่ยขึ้นไปอยู่ในลิสต์ของเมืองสร้างสรรค์ในระดับโลกทั้งจากการนำเสนอขององค์กรในประเทศไทยและองค์กรจากต่างประเทศ ดูเหมือนว่า ปัจจัยเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราทำให้เรารู้สึกว่าเออด่านซ้ายอาจจะเป็นเมืองสร้างสรรค์ที่เราพัฒนาไปได้เป็นเมืองที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตได้ง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับ หลังจากที่พวกผมได้ลงไปในพื้นที่ด่านซ้ายแล้วก็สำรวจความเป็นจริงของเมือง เรากลับพบความจริงที่น่าเศร้าครับ ว่า ในหนึ่งปีมีเพียงแค่หนึ่งวันเองครับ ที่ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมที่ด่านซ้าย เขาจะมีความสุขกับการถูกจองเต็ม แต่ในอีก สามร้อยหกสิบสี่ วันนั้น โรงแรมแทบจะไม่มีการจองเลยครับ ในขณะเดียวกันถ้าเรามองไปในส่วนของคนที่เป็นคนอายุวัยกลางคนหรือเด็กวัยรุ่นที่เป็นส่วนสำคัญในการสร้างสีสันของเมือง คนเหล่านี้เรากลับเห็นได้จำนวนน้อยลงเรื่อยๆ เพราะว่าพวกเขาต้องออกไปเรียนหนังสือในเมืองใหญ่ออกไปทำงานในเมืองใหญ่ ในขณะเดียวกัน เวลาเราไปคุยกับเด็กๆที่ด่านซ้ายอะครับว่าความฝันเขาคืออะไรคำตอบที่น่าคำตอบที่เราได้กลับเป็นคำตอบที่ว่าเขาฝันที่จะอยากไปมีชีวิตดีๆที่เมืองอื่น สิ่งเหล่านี้คงเป็นปัจจัยที่ห่างไกลการสร้างเมืองสร้างสรรค์ใช่ไหมครับ แต่พวกเราใช้เวลาหนึ่งปีเต็มครับกับการลงพื้นที่ในอำเภอด่านซ้าย อยู่กับชาวบ้าน เพื่อที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตของเขาปัญหาความต้องการและอนาคตที่เขาอยากนำด่านซ้ายไปข้างหน้า เรานำโครงการศิลปะไปทำเวิร์กช็อปกับคนในอำเภอด่านซ้ายให้เขาได้รู้ว่าศิลปะไม่ได้มีแค่ภาพเขียนหรือประติมากรรมแต่มันสามารถเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเขาได้ เราได้เชิญเอาผู้อำนวยการเทศกาลศิลปะชั้นนำของโลกไม่ว่าจะเป็นจากทั้งญี่ปุ่นจากทั้งมาเลเซียแล้วก็องค์กรที่ดูแลทางด้านการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศประเทศสิงคโปร์มาให้ความรู้กับคนด่านซ้ายเพื่อให้เขาได้มีโอกาสคิดว่าเขาจะพัฒนาเมืองของเขาด้วยศิลปะไปสู่อนาคตได้ยังไง จากการทำปฏิบัติการภาคพื้นชุมชนของเราในหนึ่งปีอะครับมันทำให้ในที่สุดเทศกาล Low Fat Art Fest ครั้งที่สี่ในนามของ Loei Art Fes ได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาท่ามกลางสถานการณ์ล็อกดาวน์ครับ มีงานศิลปะมากกว่า สี่สิบ ชิ้นครับจากทั่วโลกส่งมาให้คนด่านซ้ายได้ช่วยกันสร้างและติดตั้งจัดแสดงเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวในอนาคตไปด้วยกันแต่ว่างานแต่ละชิ้นมีเหตุผลในการติดตั้งแตกต่างกันไปครับเรามีนิทรรศการที่ชื่อว่าขวัญเอยขวัญมาครับเป็นนิทรรศการที่เราได้แม่ๆที่อยู่ในหมู่บ้านนาสีเทียนเขาพัฒนาเอาประเพณีช้อนขวัญของเขาอะนะครับที่เขาเอาสวิงจับปลาไปช้อนเอาขวัญกำลังใจของลูกๆหรือคนที่เขารักเวลาเกิดเหตุร้ายขึ้นกลับมาให้อยู่กับเนื้อกับตัวมาเอาสิ่งนี้มาสร้างเป็นงาน installation ประดับประดาไปทั่วทั้งถนนครับในหมู่บ้านนาสีเทียนจนเกิดเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่และเป็นสัญลักษณ์ที่จะบอกถึงลูกๆที่ต้องเดินทางออกไปทำงานในที่ห่างไกลและกลับมาไม่ได้รวมถึงยังเป็นสิริมงคลให้กับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาเรามีงานประติมากรรมสูง เจ็ด เมตรครับที่ชื่อข้าวเหนียวที่ได้ศิลปินชาวสิงคโปร์ร่วมสร้างกับ ชาวด่านซ้ายในการส่งเอาขวดที่นึ่งข้าวเหนียวที่ชาวด่านซ้ายมีกว่า สามร้อย ชิ้น และไม้ไผ่กว่าร้อยต้นนะครับ มาสร้างเป็นประติมากรรมเพื่อที่จะบ่งบอกให้โลกได้รู้ว่าการละเล่นผีตาโขนไม่ใช่แค่เรื่องหน้ากากหรือชุดที่คนเข้าใจกัน แต่มันเป็นภูมิปัญญาความคิดสร้างสรรค์ของคนด่านซ้าย ที่สามารถหยิบเอาวัสดุเหลือใช้ที่อยู่รอบตัวเขามาสร้างสรรค์เป็นงานศิลปะได้อย่างไม่จำกัด เรายังมีงานศิลปะอีกมากมายครับ ที่ศิลปินจากทั่วโลกส่งมาให้เด็กๆชาวด่านซ้ายช่วยกันสร้าง และติดตั้งเพื่อรอวันให้ประเทศเปิดอีกครั้ง แล้วใช้สิ่งเหล่านี้ต้อนรับเพื่อที่จะบอกตัวตนของคนด่านซ้าย วันหนึ่งครับ ในระหว่างที่ผมทำเทศกาลอยู่ครับ มีคุณหมอจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย เดินมาบอกผมว่า พวกคุณรู้ไหม พวกหมอติดหนี้คุณอยู่เรื่องหนึ่งนะ ในช่วงเวลาที่โลกของเรากำลังวิกฤต ประเทศไทยเรากำลังวิกฤตกับโควิดนะครับ ทุกๆวันในมือถือของคุณหมอเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฟีดข่าว ไม่ว่าจะเป็นข้อความ มีแต่เรื่องเลวร้าย มีแต่ข่าวแย่ๆ มีแต่สถานการณ์ฉุกเฉิน ที่เขาจะต้องปรับตัวและรับมือกับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ทุกครั้งที่เขาเห็นข่าวของเลย Art Fest มันเป็นช่วงเวลาที่เขาได้เห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ แล้วก็ความหวังของคนเมืองด่านซ้าย และเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาได้หนีออกจากเรื่องทุกข์ยากที่เขาเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ เรื่องราวของเลย Art Fest ครับ ได้กระจายไปอย่างวงการสร้างสรรค์และวงการศิลปะทั่วทั้งภูมิภาคแล้วก็ในต่างประเทศ มีคนจำนวนมากครับ บอกผมว่าเขาอยากจะกลับมาเยี่ยมเมืองด่านซ้ายอีกครั้งเมื่อประเทศเปิด สิ่งนี้มันอาจจะเร็วเกินไปนะครับ ที่เราจะบอกว่าเราประสบความสำเร็จในการเอาศิลปะไปพัฒนาเมืองด่านซ้าย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากสำหรับผมก็คือว่าโครงการศิลปะทุกโครงการในเทศกาลเลย Art Fest ของเรา ได้รับการต้อนรับจากชุมชน และเราสามารถส่งมอบโครงการเหล่านี้ให้กับคนในชุมชนด่านซ้ายไปดูแลและดำเนินการต่อได้อย่างสมบูรณ์ ต่างจากเมืองสร้างสรรค์อีกหลายแห่งทั่วโลกครับ ที่คนที่ดูแลโครงการเหล่านั้นยังติดอยู่กับกับดักทางปัจจัยเศรษฐกิจ จนทำให้ค่าครองชีพในเมืองเหล่านั้นเพิ่มสูงขึ้นจนคนในชุมชนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ที่นั่นอีกต่อไป และต้องย้ายออกไปพร้อมกับจิตวิญญาณ แล้วก็ลมหายใจของเมือง มาถึงตรงนี้แล้วผมคิดว่าทุกคนคงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าศิลปะมันไม่ได้มีไว้สำหรับคนที่พร้อมเท่านั้น แล้วกรณีที่เกิดขึ้นที่ด่านซ้ายก็ทำให้เห็นว่าเงินไม่ใช่ความสุข ไม่ใช่ทางออกของความสุขเสมอไป เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูครับ แล้วก็ลองเปิดรับการใช้ศิลปะในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและศักยภาพของเมืองอย่างที่มันควรจะเป็น เพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากจะบอกทุกคนว่าศิลปะอะครับ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเงินครับ แต่มันสร้างมาเพื่อเชิดชูการมีชีวิตอยู่ของพวกเราทุกคน